เดี๋ยวผมจะคุยต่อเรื่องสบู่นะครับ คือพอดีฮะคือผมมาจังหวัดพนมสารคามเนี่ยอยากจะทราบที่มาที่ไปของจังอำเภอนี้ไม่ใช่จังหวัดอำเภอพนมสารคาม
นี่นามบัตร
จริงๆแล้วฟังแล้วเหมือน
เบอร์โทรผม
มหาสารคามกับนครพนม
น้องเจ
ครับผมเผื่อว่าถ้า
เลยไปนึกถึงทางอีสานครับ
ใครถ้าถูกใจก็ดีว่าเอาไปขาย
แต่จริงๆว่า
ได้
ค่ะ
คนกรุงเทพบางคนก็ไม่ค่อยรู้จัก
ครับผมเพราะว่า คุณภาพจริงๆผมใช้มาหลายปีแล้วฮะ
อำเภอพนมสารคามดี
แล้วถ้าน้องยังอยู่นี่
ผมเลยไหนๆผมมาแล้ว
น้องอยู่ตลอด
ก็อยากจะเผยแพร่หน่อย
มาได้ค่ะ
กรุงเทพหรือพนม
ว่าจะอยู่เปิด
ผม มาจากกรุงเทพเลยฮะ
ก็ที่นี่เปิดร้านอาหารก็อยู่เปิด
ก็มาหลายครั้งอย่างนี้
ผมมาก็บอกว่าได้ยินคำว่าเอ๊ะเป็นจังอำเภอที่แบบว่า
ปิดถึงประมาณ5 ทุ่มอะ ด้านหลังทำร้านอาหาร
ไม่น่าจะมาดูซะหน่อย
ก็อยู่
ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่ชัดๆก็คือว่าที่เห็นก็คือมีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ไทยพวนก็สื่อสาร
เชียงสาว
อ่า
เดี๋ยวปากก็
แล้วนอกนั้นผมไม่รู้อีกแล้วว่ามันจะมีอะไรอีก
ถ้า พี่เห็น
อย่างที่สองคือเป็นศูนย์ศึกษากำนาศูนย์ซ้อน
ในพนมสารคาม มีอะไรนะครับ
หรือมันเป็นนั่งก็ได้
ครับผม
ศูนย์ก็ได้
ประทานโทษผมนั่งนี่มันย้อนแสง
เออดี
ครับผม
<laughs> ครับผม
อันนี้ถ้า พี่ใช้พวกน้ำหรือว่าเพื่อนพี่ใช้อะ
ไม่มีที่มีอะไรที่น่าสนใจอีกใน
ก็สถาน
ผมว่า
พนมสารคาม
ที่ที่เที่ยวที่นี่นะฮะ
ต้องแบบว่า
ครับผม
เดี๋ยวพี่ลองเองหน้าพี่
ถามแน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวผมเริ่มต้นจากก่อนอื่นก่อนนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวพี่จะลองดูนะอุดหนุนกัน
พนมสารคามก็แต่เดิมก็เป็น อำเภอ ที่6จาก6อำเภอ พนมสารคามนะครับเป็นเมืองที่
ครับผม
ตั้งขึ้นมา100 ปีเศษแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเทียบไปก็น่าจะ ไปถึงสมัยรัชกาลที่3นะครับ สาเหตุที่ว่าถึงรัชกาลที่3ก็เพราะว่า มีประชาชนที่ ได้รับการกวาดต้อนมาจากจังหวัด ประเทศลาวแถวเมืองพวนเมืองเวียงจันทร์
ไทยพวน
อืม
ก็แต่ร้านนี้จะได้ชื่อไทยพวน
อ่า
อ๋อไทยพวน
ครับ
ใช่เมื่อกี้ถามน้อง
อ่าฮะ
มาจากลาวพวน
ลาวพวนอ่าฮะ
ช่วงแรกก็เป็นลาวพวนเนี่ยแต่พอมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ เขาเลยให้เปลี่ยนใหม่
อ่า
เพื่อจะให้เป็นคนไทย
อ่าอ่า
และชื่อไทยพวน
อ่า
แล้วผมเองก็มีเชื้อสายของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นไทยพวนเป็นลาวพวนมาก่อน
อ่า
อื ม
โดยผมเป็น ชั้นที่5แล้ว
โอ้โห
ครับผม
ตั้งแต่สมัยปู่ทวด
อ่า
แล้วก็มาทวดมาปู่แล้วก็มาคุณพ่อแล้วผม
คุณพ่อคุณแม่
น้องนี่ก็เป็นชั้นที่หก
ชั้นที่ 5 อันนั้นเป็นชั้นที่6ชั้นที่6ที่หมายความว่าเป็นคนไทยแท้ไม่มีเชื้อสายแล้ว
อ๋อแท้แล้วไม่มีแล้วฮะ
เพราะการรับญาตินั่นคือปู่ทวด
อืม
ทวดพ่อ แล้วก็พ่อแม่แล้วก็มา ลูกนะครับ
ครับผม
ค่ะ
คือเขาเป็นอะไรลูกหลานเหลนโหลนลื้อผมอยู่เรียกว่าลื้อ
ลื้อ
ลื้อ
ฮะ
รอลิงสระอือไม่เอกคออ่างลื้อนี่คือ
ผมไม่เคยทำเลยนะ
สุดท้ายของ
ของ
เชื้อสายที่จะลำดับถึงจะได้
มากไปกว่านี้ก็
มากกว่านี้ก็เป็นต้องเริ่มต้นใหม่แล้วครับเพราะไม่ใช่
อ๋อไม่มีคำว่าโล
มันจะได้ชั้น5 ไปเรื่อย
โล อ๋อ
ถ้าลูกชายผมก็ต้องลำดับไปแค่ชั้นทวดเลย ก็เป็นปู่ทวดครับ
อ๋อ อ๋อครับผมอ่าฮะ
นะฮะ ก็ช่วงนั้นก็ ชาวไทยเนี่ยกองทัพของไทยเราเนี่ยสมัยรัชกาลที่3สมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ
ครับผม
ได้ส่งกองทัพไปตีเจ้าอนุวงศ์ซึ่งคงจะย้อนหลังไปประวัติศาสตร์จำได้ว่า มาตี โคราชเมืองโคราชนครราชสีมาที่ได้เกิดคุณหญิงโบขึ้น
ใช่
แล้วก็กวาดต้อน คนไทยไปบ้างบางส่วนเข้าไป ก็ ถูกกวาดต้อนกลับมาแล้วก็ ชาวพนมสารคามเนี่ยซึ่ง เป็นเราพวนเดิมเนี่ยนะ
อ่า
ก็ถูก คนลาวพวนมาปล่อยไว้ที่นี่เอามาปล่อยไว้ เพื่อที่จะให้มาดูแล เมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะภูมิประเทศจะเต็มไปด้วยป่าเขาลำพายเขาก็จะมีหลายลูกนะครับ
ถึงใช้คำว่าพนม
มีเขาหินซ้อนนี่ก็เป็นเขาที่มหัศจรรย์ที่สุดคือ จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆถ้าเข้าไปดูดีๆนะฮะมันจะมีหินก้อนใหญ่ๆก้อนบางก้อนเนี่ยหนักเป็นร้อยๆตัน กลมๆซ้อนๆอยู่
อ่า
แต่น่าเสียดายว่าช่วงนั้นที่ฝรั่งมาทำทางในเมื่อปี 2504 2505 ได้ไประเบิดเอาหินนี้มาใช้ทำลายความสวยงามระยะ
โอ้
ไม่งั้นมองแล้วเหมือนเป็นเขามหัศจรรย์หินก้อนซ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 ้อน
อ่า
ก็ได้ที่มันชื่อหินซ้อน
อ่า
ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในพนมสารคาม
อ่าอ่า
ที่บอกว่ามี6อำเภอเนี่ยก็ต่อมาก็ได้มีการ แยกอำเภอเอามาใหม่นะครับพนมสารคามก็แยกออกเป็นสนามชัยเขต
อ๋อสนามชัยเขตอ่าฮะ
นะฮะ เป็น ราชสาร
อ่าฮะ
อ่า
นะครับแล้วก็เป็นท่าตะเกียบ
อ่าค่ะเมื่อกี้
ท่าตะเกียบอ่าฮะอืม
นะฮะ แยกจาก1อำเภอเป็นอีก4อำเภอ
อ่าฮะ
จะเห็นว่าอำเภอทางด้านนี้พนมสารคามเดิมมีพื้นที่กว่าครึ่งหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืมอ่าฮะ
นะซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราแต่เดิมมี6อำเภอนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็แยกออกมา เป็น11อำเภอแล้วตรงนี้นะครับ
ครับผมถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
ของฉะเชิงเทรานะครับแล้วลองไปเป็นน่าจะเป็นอำเภออะไรนะฮะ
นะฮะ รองไปก็ตอนนี้พนมสารคามไม่ใหญ่ที่สุดแล้วครับใหญ่ที่สุดคือท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบอืม
อ๋อ
พอเป็นพื้นที่ป่ายังมีป่าสงวนมีอ่างลือใน
ค่ะ
อืม
อ่างลือในนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งนะฮะอ่างลือใน
อ๋อดีค่ะจะได้มา
เป็นป่ามีเขามีอะไรน่าดูมากนะแล้วมีกรมป่าไม้ก็มีเจ้าที่อุทยาน
โอ้ไม่ทราบเลยแล้วอ๋อมีภูเขาด้วยเหรอฮะ อืม อ่าครับผม
ไปดูแลรักษา
อ่าฮะ
บางทีไปขับรถผ่านไปด้านโน้นอ่ะกลางค่ำกลางคืนดึกจะมีช้างเป็นโขงเลยนะมาเป็นช้างป่า
อ๋อ
นะช้างป่าก็มีหลายตัวเนี่ยประมาณ20กว่าตัวมันมาขวางทางอยู่แต่ว่าเขาจะไปทำอะไรก็จะไปบีบแตรจะไปอะไรก็ค่อยไป
ครับผม
นะพอช้างบางทีก็จะมากินอ้อยที่รถอ้อยมันทุกอ้อยจากข้างในออกมาขายข้างนอก
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
อืม
ไปส่งโรงน้ำตาลแล้ว
อ่า
ก็จะมากินอ้อยมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
นะครับก็ ยังจะมีสิงสารสัตว์ใหญ่ๆนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้หันมาที่พนมสารคาม ประชากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยพวน
อ่า
และก็มีชาว เขมร เขมรก็จะมาอยู่หนึ่งเกาะอยู่แถวแถวตำบลหนองแหนดงยาง
อืม
นะครับ และอีกเกาะหนึ่งที่ก็อยู่พนมสารคามเดิมแต่ว่าแยกเป็นราชสารนะอยู่ที่ดงน้อย พวกนี้จะมีเชื้อสายเขมรที่กวาดต้อนจากเขมรมาเหมือนกัน นะครับนอกนั้นก็มีตามชุมชนใหญ่ๆเช่นตัวตลาดพนมสารคามที่เรียกว่าตลาดท่าเกวียน ก็จะมีชาวจีนเพราะแหล่งค้าขายชุมชนจะมีชาวจีนมาอยู่ตลาดเกาะขนุน นี่ก็มีชาวจีนมาอยู่
อืม เออเออ
นะครับนี่คือประชากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำนาค้าขายแล้วก็รับจ้าง
อืม
นะครับสถานที่น่าสนใจก็คือ คลองท่าลาดอันที่หนึ่งเราจะเอาไว้ใกล้เลยนะ
นะฮะ
คลองท่าลาดนี่เป็นคลองที่ยาวตั้งแต่ขึ้นมาจากต่อจากแควศรียัดคุณได้ยินศรียัดนะ จากสนามชัยเป็นต้น แต่ว่ามันเริ่มจากที่
ยาวมาถึง
บ้านนาน้อยออกไปถึงนู่นนะครับไปถึงไอ้ปากน้ำโจโลบางค้า
เออโจโลนะฮะ
ตรงนั้นที่มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน
อืมอืม
ค่ะค่ะ
เนี่ยก็เรียกปากน้ำโจโล
อืม
ยาว52 กิโลเมตร
52 กิโลเมตรอ่าฮะ
ถ้ามีเรือล่องเนี่ยจะเห็นวัดวาอารามศิลปะ
ผม อย่างนั้นก็มีพวกตลาดน้ำก็เยอะที่
การตั้งถิ่นฐานมา ตลาดน้ำก็มีอยู่ทางปลายโน้นก็ไปอยู่ทางโน้นเนี่ยอยู่ทางปลายทางปลาย
เกิดขึ้นเออ ทางด้านบางคล้าไปปลายใช่ไหมฮะปากไคปากคลองอะฮะ
ปากคลอง ปากคลองนะก็เรียกปากน้ำโจโล
นั่นคือโบราณจริงๆไหมฮะ
ของ
ของเก่าจริง
นี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยนะครับแต่ก่อนนี้ก็มีของโบราณมาก่อน
ครับผม อ่าฮะ
ทีนี้ก็พัฒนาเป็นรูปแบบใหม่จะมีเป็นไอ้โป๊ะอะไรที่จะทำด้วยเหล็กทำอะไรต่างๆมันรูป
ใช่
อืม
แบบโบราณก็จะไม่ค่อยมีเรือพายมีอะไรอยู่นี่
หายไป
เออ
เคยไปดูใช่ไหมฮะ
ยังฮะ
เดี๋ยวไม่เคยได้
ยังค่ะยังค่ะยัง
เออ
นะนี่ก็ของตลาดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีเรือแล่นละสมัยก่อนนี่ก็มีเรือล่องแล่นแล้วก็ไป
อืม
เช่าก็ไปดูกัน นี่คนก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับแล้วก็
ครับผม
ประกอบกับคลองที่มันตื้นเขินลงเนื่องจากไม่มีการใช้เป็นเส้นทางคมนาคม
เออ
ตื้นเขินลงมากการเลี้ยวรถไปเนี่ยขับเคลื่อนยานพาหนะเหมือนพวกเรือที่อยากพาผู้
อ่าครับ อ่าฮะ
ทัศนศึกษาอย่างนะมันก็ไม่
ครับผม
สะดวก
อืม
ก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าก็ สวยเป็นที่สวยแห่งหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
แห่งที่สองเนี่ยคือเป็นสถานที่สำคัญในแก่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ครับผม
ที่มันเหมือนกับคุ้มกระเบนเหมือนกับอะไรต่างๆเนี่ย
เออ โครงการพระราชดำริอ่าฮะฮะ
โครงการพระดำริ ถ้าไปนี่ก็อยู่ขวามือหนึ่งในโครงการพระดำริพระเจ้าอยู่หัว
หนึ่งในโครงการของท่านใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
ก็มีการฝึกวิชาชีพต่างๆก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่ 2522
2522 ท่านก็เสด็จมาช่วงเวลานั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ท่านเสด็จมาหลายครั้งครับช่วงนั้นตอนระยะหลังเนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ค่อยได้มา
ครับผม ครับผมครับผม
เนื่องจากว่าจะ
ส่งตัวแทนพระองค์มาบ้างไหมฮะมีไหมมาอยู่ดูแลอยู่ในอ่าฮะครับผม
ส่งตัวแทนพระองค์มาครับ มาดูแลอยู่ มันก็มีหลายอาชีพนะมีเป็นประมาณ10กว่าอาชีพที่
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเน้นเรื่องการเกษตรการประมง
ครับผม
ได้พลิก พื้นดินที่มันเป็นลูกรังบ่อลูกรังป่าเสื่อมโทรมซึ่งมีแต่หญ้ามีหญ้าคาแล้วมันมีแต่พวกอันนี้พวกแขวกพวกอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะต้นไม้ใหญ่ไม่มีเดี๋ยวนี้ไปดูแล้วจะประทับใจ
อืม อืม อ่าฮะ อืม
จะชุ่มชื้นไปด้วย อะไรแหล่งน้ำนะครับแล้วก็มีพวกนานาพืชไม้นานาพันธุ์
อืม อืม
ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะเลย
อืม นักท่องเที่ยวทราบกันไหมฮะที่เนี่ยฮะ
ทราบครับก็มีคนต่างประเทศก็มาดูงานกันเยอะแยะ
อืม
เอ๊ะทททก็เคย
เคยมีฮะ
เหรอคะ
อืม
เคยมาแล้วก็ลงเป็น
ค่ะ
อืม
วารสารพวกอะไรนี่เคย
อื
อ๋อฮะ
ม
ก็ไปแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจคนทั่วประเทศไทยมาก็จะมาแวะเยี่ยมชมที่นี่
อืมอืม
อืม
เป็นที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของที่นี่เลยนะครับคือศึกษามานานซ้อน
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
เป็นแห่งที่น่าไปชม
อืมค่ะ
นะครับเดี๋ยวโลก
แต่ผมขอ
ครับ
ครับ